ลาลาลาพระเอกมาแล้วพระเอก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 โชเทพพระเอกโชเน้นพระเอกโชเน้น กราบสวัสดีน้องๆทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับพี่ไม้อีกแล้วนะในช่องชายชาตรีที่ห่างหายกันไปนานนะพี่ไม้ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะเห็นว่าช่วงนี้กระแสกำลังมานะกับเกม Mobile Legends นะก็ก็สักขอเกาะซะหน่อย <laughs> ขอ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 เล่นด้วยเพราะเราเรานี่เรานี่เป็น player พี่ไม้นี่เล่นเกมนี้ตั้งแต่มันเปิดแรกๆเลยนะอ่านี่ถ้าใครไม่รู้ใครไม่ได้เข้าไปดูพี่ไม้ live stream เนี่ยพี่ไม้ก็จะเล่นเกมนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ยุคแรกเลยที่มันมาเกมนี้จริงๆอ่ะมันมาก่อน อาร์ โอ วี อีกนะแต่ในไทยเนี่ยมันมัน อาร์ โอ วี มันดังกว่าแต่พอมาช่วงนี้เห็นเห็นสตรีมเมอร์โอ้โหย้ายย้ายย้ายมาเล่นเกมนี้กันเออย้ายย้ายย้ายมาเราก็ต้องต้องเกาะเกาะด้วยก็ <laughs> งานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้งานเดี๋ยวเผื่อจะได้งานว่าง <laughs> แผนการชั่วร้ายของเรา <laughs> ถ้าเราเราเล่นเกมเดี๋ยวเขาเขาเขาอาจจะแบบมาติดต่อเราอะไรอย่างงี้นะเราเราต้องทำตัวสว่างสว่างเข้าไว้ช่วงนี้ <laughs> มาเล่นกันหน่อยเราจะให้เด็กๆชาว อาร์ โอ วี หรือน้องๆหลายๆคนพี่ไม้เห็นหลายคนเลยนะก็เล่น อาร์ โอ วี บางคนอาจจะเบื่อๆอาจจะมาลองเกมนี้แต่พี่ไม้ก็จะมาเล่นให้ดูว่ามันต่างกันยังไงเกมนี้นี่ขึ้นชื่อเรื่องความวุ่นวายแล้วก็ความโกลาหลเลยมันบวกบวกกันโหดมากเดี๋ยวมีเด็กส่งข้อความมาอะไรเนี่ยอ่ามีน่าจะเป็น เอฟ ซี ของเราก็มีหลายคนนะที่ดูพี่ไม้ stream เกมนี้ไปน่าจะเกือบปีแล้วมั้งเนี่ยแล้วก็มี friend add friend กันไว้ไปจับเดี๋ยวพี่ไม้จะพาไปดูใน rank อันนี้ยังยังไม่ได้ไต่มันก็เลยอยู่แค่นี้เดี๋ยวชวนชวนชวนเด็กมาชวนมาชวนชวนชวนมาเพราะเกมนี้บอกเลยว่ามันชุลมุนวุ่นวายมากมันคือความโกลาหลเด็กๆไม่เหมือน อาร์ โอ วี นะแบบชิวๆฟาร์มชิวๆไม่ใช่นะเกมนี้ตีกันยับมันต้องมีการแก้ทางกันด้วยนะฝั่งตรงข้ามเป็นลิงเป็นลิงที่ชอบเข้าใกล้เราเข้ามาตีอีอีนี่อีเอสเมอร์ก็ชอบเข้ามาเด้าเราปลาหมึกก็ชอบเข้ามาพ่นน้ำใส่เราเราก็ต้องเอานี้เลยเมลิสา
Nice.
เมลิสาพี่ไม้มี skin ด้วย skin สวย skin ตัวเนี้ยลืมละชื่ออะไรนะโนบาระอ่าแผนการของเราก็คือถ้ามันเข้ามาเราจะเปิด ulti ulti เราจะเป็นม่าน barrier ป้องกันภัยอันตรายอืมนี่คิดคิดคิดนี่ต้องมีการคิด
Nice.
เอกลักษณ์อีกอีกอย่างหนึ่งเกมนี้ก็คือเราเรากดกดนี่ได้ครับนี่มี banner สุดเท่ของซาสึเกะ อา วี มีหรือเปล่า โชว์โชว์โชว์เฮ้ยกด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 อ่ะคนอื่นกดก่อนคนอื่นกดอยู่ อันนี้เป็นแบนเนอร์ตำนาน ของเราของเรากดนี่ซาสึเกะอย่างเท่เลย แสดงให้เห็นว่าทีมเรานี่มันรวย ไปเราไปบนเราไปเรียนทอง อย่างที่บอกเดี๋ยวจะพามาดูนะว่าเกมนี้มันคือความโกลาหล เดี๋ยวแม่งบวกกันแล้ว กูกูดูกูดู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเริ่มบวกกันเลยเชื่อป่ะโยนคำสาปเอ้ยเอ้ยอัพผิดไอ้เหี้ยต้องอัพสองแล้วไปอัพ skill skill พุ่งชิบหาย อันนี้ไม่อัพผิดนะครับอย่าทำตามอย่าหาทำนะครับ โอ้ยเพื่อนเข้าเพื่อนเข้าต้องเข้าด้วย เราได้โยนคำสาปแล้ว โยนคำสาปใส่แล้วก็ยิงนี่นี่นี่ ถ้ามันอยู่ในคำสาปเรามันจะโดน damage ด้วยนะ นี่คือความสามารถของโนบาระในการตอกตะปู ตอกตะปูเนี่ยเราไม่ต้องยิงมัน เรายิง creep โอ้มันรู้อ่ะกูยิงอัดหน้ามึงนี่แหละกูยิงอัดหน้ามึงนี่แหละ กลัวที่ไหน แล้วโยนคำสาปโยนคำสาปใส่มันโอ้ โหโหโหเยอะเยอะนี่เนี่ยกูบอกแล้วมันคือความโกลาหล มันเอาแล้วมันเอากูแล้วมันเอากูแล้วเด็กเด็กน้องๆช่วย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 เอออย่างนั้นแหละ อุ้ย นั่นไง กูพูดไม่ทันขาดคำนาทีเดียวแม่งแห่กันมาสี่ตัวเมื่อกี้แว็บหนึ่งมันมันไปวิ่งตามไทเกียวนะเราเลยรอดนะไม่งั้นไม่งั้นเราตายนะน่ะโยนคำสาปแล้วก็ยิงโยนคำสาปแล้วยิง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 โอ้โหลิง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 ยิงใส่ลิงยิงลิง โยนไปไหนโยนคำสาปไปไหน ไปแล้วกลับบ้านแล้วโอ้ยังไม่ได้ตีคีปเลยอ่ะ แม่งมัน <laughs> มันยังอยู่กันสี่ตัวเลยอ่ะเนี่ย มันไม่ไปไหนกันเลยเหรอโอ้โหมันเฮ้ย ไทเกียวเราแตกโดนเด้าตาย เชี่ยไม่โหดสัตว์อยู่ไม่ได้ <laughs> อยู่ไม่ได้เลยนะเนี่ยเผลอพวกมึงแตกดูดิมึงดูมันเดินกันอยู่ในป้อมกูแบบสนุกสนานนะดูดิ เฮียแล้วกูจะเกิดไม่ได้ถ้ามันมาลุม <laughs> เฮ้ยแต่เด็กนี่มันช่วยเราอยู่โอ้ยมันยังเดินเตี๋ยวเหรอ โอ้ ไม่เดินตีแล้วเหรอ ล่ามันล่ามันล่ามัน ล่ามันล่ามัน ล่าล่าเออนั่นแหละดีมาก เงินเราขึ้นรัวๆเลยขึ้นร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบมาแล้วมันมาแล้วความบรรลัยมาแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เปิดอาคมอาคมงมงมงายอาคมศักดิ์สิทธิ์ หนีดิหนีหนี <laughs> แผนแผนการ โอ้โหแม่งมาเยอะจริงเฮียแม่งมาเยอะสัตว์สัตว์เลย <laughs> กูวับต้องรีบวับทันทันทัน <laughs> กูกูไม่อยู่ยิงด้วยแล้วเฮียมันมาเยอะขนาดนั้นน่ะนี่เห็นเมื่อเมื่อกี้มี skill ulti เรานั้นน่ะไม่งั้นเราแตกนั่นน่ะเมื่อกี้ลิงมันพุ่งมา mage ก็พุ่งมาแต่ไม่มีใครเข้าถึงตัวเราได้ เพราะเรามีพลังอาคม อาคมขั้นเทพโอ้โหมันมาฟาร์มยันบ้านเราเลยเหรอตีตีอาคมตีแบบมึงมึงบวกกันแบบทุกนาทีอะบอกแล้วเกมเฮี้ยนี่มันคือความโกลาหลเว้ย คือความโกลาหลแบบบ้าคลั่งแบบชอบฆ่าฟันกันเป็น ชีวิตจิตใจ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้นั่นไงมันมาแล้วเปิดอาคมอาคมศักดิ์สิทธิ์ อาคมศักดิ์สิทธิ์ อาคมศักดิ์สิทธิ์โอ้โหมันยิงมันยิงโอ้โห ไม่ไหวอ่ะดูดิมันยังเอากันต่อ <laughs> ตั้งแต่นาทีแรกอ่ะ ยันตอนนี้สี่นาทีห้านาทีอ่ะ แม่งอยู่เต็มป้อมบนกันหมดเลย มันไม่ไปไหนเลยนั่นน่ะ มันไม่มีหลักการอะไรทั้งนั้นอ่ะมันแค่อยากจะฆ่ากันน่ะ อีอีอีเราไปช่วยเพื่อนเอาเต่าหน่อยนะตีตีไปแล้วไปแล้วตีเปิดอาคมเปิดอาคมไว้ก่อน แต่ก็ตายอยู่ดีนี่ขนาดเพื่อนเราอยู่กับเราเรายังแบบเรายังไม่รอดนะนะ ไม่ต้องคิดภาพว่าถ้าเราอยู่คนเดียวนะก็จะแตก
あの時言ってたお店。
เปิดเปิดเปิดโล่ไว้ก่อนเลย เปิดโล่ไว้ก่อนเลย เมื่อกี้โล่โล่ก็ช่วยกันเราไว้ มันจะกันตัวตีใกล้ให้ได้แต่ถ้าตัวตีไกลมันก็ตีตีลอยกระสุนมันก็ลอยเข้ามาได้อยู่ดี มันกันได้แค่ตัวนะมันกันกระสุนไม่ได้นะโล่เราอะ เพราะป้อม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 แรกเราแตกทุกเลนเลย ขนาดมันมาป้วนเปี้ยนข้างบนสี่ตัวเพื่อนเราก็ไม่ไหวเหรอ ตอนนี้เราต้องรวมกันรวมกันเราอยู่นะแยกหมู่เราตายนะอ๋อนั่นไงนั่นไง แยกหมู่เราตายแยกหมู่เราตาย ตีตีตีโอ้เปิดโล่เปิดโล่ไม่ทันแล้ว mage มันเซ็ตค่อนข้างดีนะ ไอไอตัว mage เขาอะตัวนางเงือกนางเงือกมันมุดมันมุดดินอะ มุดดินแล้วน้ำแตกบึ้ม damage มันแรงมากมันไม่เหมือนเซเลน่าเรากว่าจะ stun โดนกว่าจะไล่ลำกว่าจะพุ่งไปตะปบโอ้ ไม่ได้ทันแดก มาช่วยเพื่อนโอ้โหมันยังบวกกันไม่หยุดตั้งแต่เมื่อกี้ ตั้งแต่เมื่อกี้ ตีตีเราช่วยเพื่อนตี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  ตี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 อืออือ โอ๊ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลางโล่ กลางโล่ให้เพื่อน ให้เพื่อนเข้ามาหลบ ดีมาก มันยังบวกกันไม่หยุดเลยกันเนี่ยมัน <laughs> ตีโอ้ยโดนยกโดนยกโดนยก แม่งยังบวกกันไม่หยุด สุดยอดโอ้ดีดีมากดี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 เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมันจะตายแล้วนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อุ้ยไทเกียวเด็กเรารวบสวยเด็กเราทำเกมแท้งเราทำเกมเคลียร์เลนก่อนเคลียร์เลนอู้เมื่อกี้อย่างสวย เออดันคีบออกไปเออไอ้เหี้ยนี่รู้งาน นึกว่าจะดันเข้ามันดันออก <laughs> มีนะบางคนดันเข้ามานะกูก็ไม่รู้มาทำไปเพื่อเหี้ยอะไร <laughs> ดันคิ้วเข้ามา มันคงกะจะให้ป้อมมาช่วยยิงหรือเปล่า <laughs> ไอ้นี่ดันออกอ่าโอ้ยนางเงือกนางเงือกโดนนางเงือกเล่นแล้วเป็นไงล่ะมึง เปิดโล่เปิดโล่เปิดโล่ตีตีไม่เข้าดิตีไม่เข้าดิตีไม่เข้า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โอ้โอ้โดนตีเราโดนตีโอ้เรา เราเรากระโดดข้ามมาเจอปืนมันยิง โอ้โหลานลานเรา ลานเราไล่ลำโอ้โหไล่ลำยังอันติเข้าไปยังอันติเข้าไปโอ้โหอย่างเข้ม เป็นกูกูหนีนะเลือดกูแค่เนี้ยเราไปข้างล่างข้างล่างจะแตกแล้วไม่มีใครสนใจข้างล่างเลยตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่กูตายไปหลายรอบมันยังบวกกันไม่หยุดอ่ะ มันยังบวกกันไม่หยุดอ่ะ มันโกลาหลจริงๆเว้ย แม่งบวกกันไม่หยุดอ่ะ โอ้ยเด็กเด็กเรารวบเด็กเรารวบนั่นแหละดีมากดีมากดีมาก โอ้เราได้คิว ไทเกียวนี่ทำเกม ไทเกียวทำเกมเอ้ยอ้าวโอ้โหนั่นไงนางเงือก เมื่อกี้ไม่ได้มองเมื่อกี้เพลินๆอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหมันบวกกันยับมันบวกกันยับ ตั้งแต่เมื่อกี้มันยังไม่หยุดเลยอ่ะ มันยัง <laughs> โอ้ยมันบวกกันยับเลย ฆ่ากันให้ตาย ฆ่าเออฆ่ามัน ไม่ต้องหยุดคลิปไม่ต้องตีฆ่าคนอย่างเดียวฆ่าคนก่อน โอ้ยังไม่หยุดมันเรียกพวกมาเราก็ยังไม่หยุด
スカウトされたらどうしよう。
<laughs> ยังไม่หยุดมันรวมตัวกันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> เราก็ยังไม่หยุดโอ้ย ตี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 โอ้ยสวยสวยไทเกียวทำดีแม่งล่อแม่งยืนล่อเฮียเมื่อกี้มันยืนล่อมันยืนวาบป่ะมันยืนวาบล่อน่ะ มีคนมามีคนมาแล้วมีคนมาแล้วมันเล่นเราแล้วโอ้มันเกือบน้ำแตกใส่เราวะน่ะเอาแล้วมันได้ไป กูตีตั้งนาน เออนั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ยเกือบเกือบเกือบหนีหนีหนีเราไม่ได้หลอดแล้วจะสู้ทำเฮียอะไรหนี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  หนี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  หายป้อมก็แตกหลอดก็ไม่ได้มัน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 เอากูมันเอากูมันเอากูโอ้โหอืมอย่างน้อยมึงก็ตายแล้ววะ กูบอกแล้วว่าเซเลน่าโอ้โหแล้วตัวพม่าด้วยธงพม่านี่เป็นอาถรรพ์มากกูก็งงมากไอ้ธงพม่า ห้าแปดสาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังสวยกูดูมันรวบดิรวบตึง กูถ้ากูอยู่เมื่อกี้นะถ้าช็อตเมื่อกี้กูอยู่นะกูได้ทั้งดงบอกเลย กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วตีตีตีตาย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 ดิตาย ตาย ยังรักษาสถานการณ์ไว้ได้ อันนี้เราเป็น <laughs> เราเป็นเกมเกมตามอันนี้อันนี้เพิ่งได้หยุดพักครั้งแรกนะเนี่ย แม่งตีกันไม่หยุดเลย
スカウトされたらどうしよう。
โอ้ยเอาแก้วเอาแก้วเอาแก้วโอ้บวกกันหาหาเรื่องตีกันแล้วมึงจะไม่ไปก็ไม่ได้ด้วยนะไม่งั้นมึงอาจจะโดนด่าแบบถ้าเพื่อนแพ้ <laughs> ถ้ามันตีกันแล้วมึงไม่ไปช่วยอะนะเพื่อนจะด่ามึงเพื่อนจะด่ามึงว่ามึงทำเหี้ยอะไรปืนมึงทำเหี้ยอะไรมึงมึงไม่ตีกับพวกเราอะ มึงมึงก็ต้องบ้าคลั่งไปกับพวกมันเนี่ย มันโกลาหลมึงก็ต้องโกลาหลไปด้วยนะ เราเราเข้าจังหวะสองนะ โอ้ยเราเปิดเปิดทันไหมทัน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  โอ้มัน เราเกือบตายนะ เมื่อกี้บาเลียมันช่วยชีวิตเราไว้นะเฮ้ยป้อมจะแตก เห็นไหมมันไปบวกกันยันป้อมในอ่ะเพื่อนเราอ่ะ <laughs> กูละเหลือเชื่อไอ้สองตัวนั้นมึงเห็นไหม <laughs> ไม่โกลาหลจริงบ้านไม่กงไม่กันอ่ะ ไม่ต้องมีการป้องกันอะไรทั้งนั้น ให้คีปป้องกันไป <laughs> กูอย่างชอบเลยเกมนี้มันบ้าคลั่งดีไม่ต้องคิดที่อะไร นั่นแหละทำอย่างนั้นแหละดีมาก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  ตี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 เออดีมากดีมากเออโอ้โหอย่างสวยบอกเลยไทเกียวเราแม่งเล่นดีสัตว์ เช็คเช็คของก่อนเออเราเราตีป้อมไปเฮีย เออไอสองตัวนั้นดันเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเราเดี๋ยวกูตีตีอีหลอดนี่ให้อ่ามามา มึงดันป้อมไป หลอดหลอดพี่ไม้คนเดียวก็เกินพอเจอพลังอาคมตอกตะปูตอกตะปูจนหลอดตายเป็นไงล่ะ เอาดิเอาดิกลัวที่ไหนเล่า ไม่งั้นเมื่อกี้เราอาจจะตายนะ <laughs> ถ้าเราไม่เปิดเปิดบาเรียเมื่อกี้ เอาแหละเราไปช่วยเพื่อนได้แล้ว ตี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 เข้ามาเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาเอ้ยแล้วเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย กลัวละหนมาก กลัวละหนสุดๆนั่นไงเกมพลิกอีกรอบเกมพลิกแล้วแล้วก็พลิกอีกเกมพลิกไปแล้วก็พลิกมา ไทเกียวพยายามไถครับไทเกียวโดนเด้าครับชิบหายแล้วมันมาพร้อมกับรถถังหนึ่งคัน เพื่อนเราสองตัวจะกันอยู่ไหม พี่ไม้คิดว่าน่าจะกันอยู่แบบเฉียดฉิวเพราะคลิปมันตัวน้อย โดนโดนเด้งโดนเด้งโอ้ลาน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 โอ้โหลานไม่ไหว เราต้องไปแบบพระเอก เราต้องไปแบบพระเอก
次は次は君だ。
ลาลาลาพระเอกมาแล้วพระเอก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 โชเทพพระเอกโชเน้นพระเอกโชเน้น โอ้ยว่าใช่โชเน้น ไปไงเล่าหุย ให้มันได้อย่างนี้ดิ โอ้ยโอ้ยบ้าคลั่งเกมนี้คือความบ้าคลั่ง เด็กชมเด็กเด็กช่องเราชมไอ้เหี้ย เอ็ม วี พี พี่ไม้แม่ง เอ็ม วี พี ต้องอย่างนี้ดิ ฆ่าฆ่าอย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจ ตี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  กูกูตีบ้านอย่างเดียวแล้ว กูตีกูตีกูตีแต่บ้านกูตีแต่บ้านตีตีแต่บ้านเออตีแต่บ้านตีอย่าตีมันตีแต่บ้าน ไม่ ไม่ <laughs> แพ้แพ้ เหลือลานสล็อตตัวเดียวชิบหาย <laughs> ลานสล็อตพยายามล่อเฮ้ยเฮียนี่ฉลาด โอ้เรียบร้อย
ชีวิตมนุษย์มันมีความหมาย เพราะว่าเราได้ใช้ชีวิต ไม่งั้นจะอยู่ไปทำไม
แม่งโคตรบ้าคลั่งอ่ะนี่เห็นไหมบ้าคลั่งสมชื่อบ้าคลั่ง <laughs> มันคือความโกลาหลเว้ย โมบายรีเจ้นคือความบ้าคลั่งเว้ย เฮีย